ค่ะกิมจิของเราเดี๋ยวเราทิ้งไว้2คืนแล้วก็ พร้อมไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้เจ๊ปุยกับเสมาทำ นี่ค่ะ ทำกิมจิด้วยผงกิมจินะคะสำเร็จรูปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ชีนาโคนหรือว่าผักกาดขาวนะคะที่ปุยล้างแล้วเรียบร้อย แล้วก็ต้นหอมล้างแล้วเรียบร้อยนะคะล้างแล้วก็พักไว้1วันเลยนะคะรอนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการ คนคลุกเคล้าผงกิมจิเข้าไปนะคะ นี่กระมัง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำไปเลยค่ะขันคือสมพักข่อยกะสิขันคือสมพักข่อยนั่นล่ะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะทำไปกินนะคะ ปุยก็ทำง่ายๆกับเพื่อนๆบางคนก็จะใส่ทำเป็นหัวๆแต่ว่าเป็นชิ้นๆเนี่ยปุยว่ามัน ทานง่ายดีค่ะแล้วก็ เก็บง่ายค่ะมีกระปุกก็ใส่ยัดลงไป ทำกิมจิง่ายๆแบบสำเร็จรูปนะคะ ใครๆก็ทำได้ไปซื้อเลยค่ะ ผงทำกิมจินะคะ หรือว่าใครขี้เกียจทำก็ไปซื้อ กิมจิที่เขาทำเสร็จแล้วก็ได้นะคะ ที่นี่ก็ไปซื้อตาม ร้าน เอเชียช็อปนะคะ ไหนชิมดูสิ รสชาติเป็นไง ปุยก็จะค่อยๆใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่า วันนี้ผักมี ก็ดูกันว่า จะออกมา หัวหรือก้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเราก็มา โรยผงกิมจิใส่ ปุ้ยก็ใส่ไปหมดแล้วกันนะคะ ซองหนึ่ง แล้วก็เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็ไม่ต้องขยำมากค่ะ เพราะว่าผักจะเละนะคะ ก็ค่อยๆ ทำให้ผง กระจาย ไปทั่วนะคะ นี่ค่ะ พอได้ที่เดี๋ยวเราก็จะหาขวดมาใส่ หาโหลมาใส่นะคะ นี่ค่ะ พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอามาแพ็คใส่ กล่องเลยนะคะ น่าจะได้2กล่องแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย กิมจิของเรานะคะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะ ออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะเอามาให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาวิธีทำ กิมจิง่ายๆ สไตล์สำเร็จรูปมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน